สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปนี้เรายังอยู่กันที่เวียนนานะคะ วันนี้เราจะพาไปชมพระราชวังแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆนะคะ พระราชวังแห่งนี้มีชื่อว่าพระราชวังเบลเวอแดร์ค่ะ พระราชวังแห่งนี้นะคะจะแบ่งเป็นตึกตัวอาคารสองส่วนด้วยกันนะคะ จะมีเป็นเบลเวอแดร์ด้านล่างแล้วก็เบลเวอแดร์ด้านบนนะคะ ส่วนที่สร้างก่อนก็คือจุดนี้ค่ะ ตัวอาคารตัวนี้นะคะจะเป็นตัวด้านล่างนะคะเพื่อนๆ สร้างถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ค่ะ เพื่อเป็นที่ประทับของพระเจ้าองค์ชายยูจินนะคะ ซึ่งเป็นแม่ทัพของราชวงศ์ฮอฟบวร์กค่ะ ระหว่างอาคารด้านล่างกับอาคารด้านบนนะคะ ก็จะมีสวนสวยๆนะคะ ถูกจัดอย่างเป็นระเบียบค่ะ ให้ได้เดินชมกันนะคะเพื่อนๆ ซึ่งได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็มีดอกไม้สวยๆให้ชมกันด้วยค่ะ ทางด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีประติมากรรมตั้งอย่างเป็นสง่านะคะ เพื่อนๆ สร้างความโดดเด่นแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ อากาศวันนี้เป็นวันที่อากาศดีค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ แดดไม่แรงค่ะ มีเมฆเป็นบางส่วนนะคะ ซึ่งเหมาะกับการเดินเล่นในสวนเป็นอย่างมากเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่คือตัวอาคารด้านบนนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่สร้างทีหลังนะคะ Schloss Belvedere สวยมากๆ สวยมากๆ กว้างใหญ่ไพศาล มีสวนสวยๆ น้ำตกสวยๆ นี่อีกด้านหนึ่ง ถ้าหมุนมาอีกด้านหนึ่งจะเจอพระราชวัง แต่นี่ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ ท้องฟ้าก็สวยนะ วันนี้ถึงจะครึ้มๆ แต่ก็ดูดีนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆที่เรียกว่าเบเวลเดอร์ด้านบนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเดินมาจากอาคารด้านล่าง ผ่านสวนดอกไม้สวยๆ เพื่อที่จะเดินไปอาคารด้านบนนะคะเพื่อนๆ ช่วงหน้าร้อนนะคะ ดอกไม้สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีการจัดตกแต่งแบบเป็นระเบียบมากๆเลยนะคะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเราจะมองหันหลังกลับไปไปเจออาคารด้านล่างนะคะ เพื่อนๆ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ สวนอยู่หน้าน้ำพุ แล้วก็น้ำพุอยู่หน้าพระราชวัง อะไร จะสวยขนาดนี้เพื่อนๆ สวยมากๆเลย ท้องฟ้าก็ดีแดดไม่แรงจัด ถ้าคนที่เข้ามาในสวนแต่ไม่ไม่ไม่ได้เข้าชมในอาคาร ไม่ต้องเสียค่าผ่านประตูเดินเข้ามาถ่ายรูปเดินเข้ามาเอิ่มชมสวนได้เลย แต่ถ้าคุณอยากดูพิพิธภัณฑ์อยากดูห้องข้างในพระราชวัง คุณก็จะเสียค่าผ่านประตู ประมาณ อ่าสิบหกหรือสิบเก้ายูโรนี่แหละ ก็จะประมาณหกเจ็ดร้อยบาทค่าผ่านประตู แต่ถ้าเข้ามาแต่สวนมาชมมาถ่ายรูปมาดูน้ำตก ไม่ต้องเสียค่าผ่านประตูค่ะ สวยมากๆ อันนี้ด้านที่เราขึ้นมาข้างบนแล้ว นี่แล้วมองไปข้างล่าง สวยมากๆ มีการจัดเป็นทั้งน้ำพุแล้วก็น้ำตกนะคะเพื่อนๆ สร้างความสดชื่นค่ะ ส่วนน้ำตกนี้นะคะจะจัดเป็นน้ำตกห้าชั้นด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอาคารด้านบนจะอยู่พื้นที่สูงกว่าอาคารด้านล่างนะคะ เขาก็จะจัดปรับระดับพื้นที่ด้วยน้ำตกค่ะ ในวันที่อากาศดีๆนะคะเพื่อนๆมาเดินเล่นก็ได้รับความสดสดชื่นมากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ ในส่วนของสวนนี้จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าใครอยากเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ในอาคารทั้งสองแห่งนะคะ ก็จะต้องมีค่าผ่านประตูค่ะ เวลาเปิดทำการของพิพิธภัณฑ์ทั้งสองแห่งนะคะ ก็คือ สิบโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ แล้วก็จะมีการขายตั๋วล่วงหน้าในทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ ถ้าใครๆอยากเข้าชมก็ลองเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดดูได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนราคาตั๋วก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมีตั๋วเด็กตั๋วผู้ใหญ่ ตั๋ววัยชรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็คนพิการค่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งข้างในนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับภาพวาดภาพเขียนนะคะของออสเตรียแกลเลอรี่ค่ะ ตัวอาคารนะคะจะเป็นสไตล์บาร็อกเก่าแก่ค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านหน้าตัวอาคารนะคะจะถูกตกแต่งด้วยประติมากรรม เอ่อ หุ่นปั้นนะคะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยค่ะ และตรงจุดนี้นะคะก็คือการที่เราเดินอ้อมมา เอ่อ ด้านหลังของตัวอาคารด้านบนนะคะเพื่อนๆ ด้านหลังก็มีความสวยงามแล้วก็มีสวนอีกหนึ่งแห่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนด้านหลังกันค่ะ ก็เรียกได้ว่าสวยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะสำหรับพระราชวังแห่งนี้ค่ะ และนี่ก็คือสวนสวยๆ แล้วก็สระน้ำที่อยู่ด้านหลังของพระราชวังนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สร้างความสดชื่นมากๆเลยนะคะ สวนสวยค่ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ถูกจัดตกแต่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับพระราชวังเบลเวเดอร์ของ เวียนนาในวันนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นสถานที่สำคัญแล้วก็น่าท่องเที่ยวมากๆค่ะ เป็นจุดที่น่าถ่ายรูปมากๆนะคะ ถ้าชื่นชอบการสไตล์การทำคลิปแบบนี้แล้วก็ชอบการท่องเที่ยวนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้กันโดยตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่เวียนนาอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ